วันนี้พามาเก็บผักกระฉูดค่ะทุกคน พอฝนมาน้ำมีผักกระฉูดของเราก็มีสรรพคุณมีรสชาติไม่ต่างจากผักกระเฉดเลยนะคะ ติดอยู่นิดนึงค่ะ มันยังติดฝาดอยู่นะคะ ได้ยินเสียงความกรอบของมันไหมคะ ไม่เหนียวเลยค่ะ แต่ถ้ามันขึ้นอยู่บนพื้นดินแห้งๆนี่มันก็จะเหนียวนะคะ คนก็จะไม่นิยมเก็บมารับประทานกันนะคะทุกคน มีฟองน้ำหุ้มห่อลำต้นด้วยค่ะทุกคน มันสร้างเยื่อฟองน้ำของมันออกมาหุ้มห่อลำต้นของมันเอาไว้นะคะ เหมือนมันจะกลัวว่ามันจะจมน้ำตายนะคะทุกคน ความหนาของฟองน้ำมันก็ไม่ต่างอะไรจากผักกระเฉดนะคะ ต่างกันนิดเดียวค่ะ ผักกระเฉดมันจะเป็นทุ่นเป็นนมเป็นฟองน้ำแบบป้องๆใช่ไหมคะ อย่างกระฉูดนี่ไม่ใช่ มันห่อทั้งลำต้นเลยละค่ะทุกคน แถบรัฐควีนแลนด์นี่เป็นวัชพืชที่ต้องกำจัดทิ้งนะคะ บ้านเราก็เก็บกินกันอย่างเดียวละค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณ